อ่าครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับอ่ะวันนี้ก็ถือว่า คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเนื่องจากว่า อาจจะให้ดูพระองค์ที่ อ่า ใช้นะครับเป็นพระองค์ที่ใช้ที่สะสมอยู่นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นบางขุนพรหมนะครับเป็นบางขุนพรหม พิมพ์ อ่าส่วนตัวผมนะ เป็นทรงพระประธานนะครับ เนื่องจากว่า คาดว่านะครับช่างที่แกะเนี่ยน่าจะอยู่ในโบสถ์นั่นแหละนะครับแล้วก็มองไปที่องค์พระประธานนะครับซึ่งจะมีฉัตรอยู่ด้านบนด้วยนะครับ แกะฉัตรมาด้วยนะครับ องค์นี้ต้องบอกว่าพิเศษนะครับพิเศษ ทั้งรายละเอียดเนื้อหานะครับ อันนี้เป็นบางขุนพรหมนะครับไม่ลงกุนะครับ เป็นบางขุนพรหมไม่ลงกุนะครับ เดี๋ยวที่ผมเอามาให้ดูองค์นี้นะครับก็เนื่องจากว่า พอดีพี่ชายท่านนี้นะครับส่งกล่องมาเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องของพี่ชายนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับทาง TikTok อาจจะได้แค่สิบนาทีนะครับ ส่วนช่องทาง เพจที่ผมลงประจำก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ก็องค์ที่เห็นก็คือองค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับก็คือเป็นพิมพ์ทรงพระประธานนะครับ ลักษณะก็ จะแตกต่างก็คือจะมี ฉัตรอยู่ข้างบนนะครับ แล้วข้างล่างก็จะเป็นองค์พระนะครับ โอเคนะครับเนาะ เดี๋ยวเบื้องต้นก็จะมี พระมาจาก พี่ๆเพื่อนๆทาง TikTok นะครับ ส่งมาสององค์นะครับก็คือเป็นอนุสรณ์รูปเหมือนกับไข่ปลาเรือนนะครับ ซึ่งสององค์นี้นะครับต้องบอกก่อนว่า ผมส่งคืนนะครับผมส่งคืน เพราะว่า ยังผมยังไม่ได้เช่านะครับ อันเนี้ยคือผมมองแป๊บเดียวก็รู้แล้วนะครับเพราะว่าดูเนื้อหาองค์จริงเนี่ยต่างกันกับ พระที่ เล่นหาสะสมนะครับ ต่างยังไงเดี๋ยวไปดูแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดกล่องอีกทีนะครับ ต่างกันเยอะมากนะครับองค์พระจะเป็นสีขาวเลยนะครับสีขาวเลย แบบว่า ดูลักษณะด้านข้างก็ไม่ได้นะครับด้านข้างก็ไม่ได้ ด้านหลังก็ไม่ได้นะครับ ด้านหลังนี้เรียบไปเลยนะครับไม่มีรอยร่องรอยการปาดแต่ว่ามีการทำแบบ สีตายางมาให้หลอกเฉยๆนะครับ นี่ถ้าเคยเห็นพระองค์จริงนี่อันนี้เป็นพิมพ์หน้าเล็กนะอันนี้เป็นพิมพ์หน้าเล็กนะครับ แต่ว่าองค์นี้ไม่แท้นะครับองค์นี้ไม่แท้ ไม่แท้ จะบอกไม่แท้ยังไงผมขอไปเปิดกล่องก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยดูกันยาวๆนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เช่าหานะครับอันนี้พระเขาบอกว่าจมน้ำนะครับพระแช่น้ำแต่ว่ารายละเอียดต่างๆขอบข้าง หลังคือ อ่าตัวผมยังไม่ได้อ่ายังไม่ได้เช่าเข้านะครับยังไม่รับเข้าผมขอไปเปิดกล่องพระที่ อ่าพี่ชายเจ้าของ อ่าองค์ที่ผมโชว์องค์แรกนะครับ อ่าคือองค์นี้นะครับเป็นเจ้าเดียวกันนะครับผมก็จะมาลุ้นว่า อ่ามีพระหลุดมาหรือเปล่านะครับที่ถึงยุคนะครับ เบื้องต้นนี้ผมก็เปิดแล้วแหละแต่ว่าว่ามันยาวมันแบบ นานมากนะครับ พี่เขาส่งมาเยอะมาก คือจากต้องบอกก่อนว่าเพื่อนๆอาจจะเห็นเนี่ย สีสันแต่ว่าจะไม่เห็นในตัวเนื้อหาองค์จริงเหมือนกับที่ผมเห็นนะครับ ถ้าองค์ไหนที่ว่า ผ่านมือนะครับผ่านมือผมไปก็ถือว่า ไปหาลูกค้าได้สบายใจนะครับ เห็นไหมดูลักษณะเงี้ยเวลาเราดูเนี่ย พระเหมือนจะสวยนะครับ แต่พอมาดูองค์จริงแล้วก็จับดูเนี่ย คนละเนื้อหากับที่ผมเล่นนะครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับ หลายๆคนก็ สะสมนะหลายๆคนก็เก็บสะสมนะครับ แต่บอกว่าส่วนตัวผมอะคือ ผ่านสายโรงงานมาเยอะนะครับผ่านสายโรงงานมาเยอะ ดู ดูบ่อยดูบ่อยนะครับดูบ่อยอ่าไม่ได้เก่งนะครับไม่ได้เก่ง อันนี้สามองค์นะพี่สามองค์นะเจ้าของพระดูไว้ด้วยนะครับ อ่าพี่เจ้าของพระดูด้วยนะครับ เห็นไหมถ้าจับมาในถ้าเราคุ้นเคยพิมพ์ที่เราไม่ได้สะสมเนี่ย จับมาปุ๊บเนื้อหาไม่ต่างกันเลยนะครับเนื้อหาไม่ต่างนะครับเนื้อหาจะซ้ำๆเดิม แต่แค่เปลี่ยนแค่พิมพ์เฉยๆนะครับ พิมพ์ซ้ำนะครับทุกคนนะแทบจะมีเกือบกันทุก ทุกองค์ ช่วงนี้ ต้องบอกก่อนว่าองค์ที่สะสมนะครับองค์ที่ใช้อยู่เนี่ย ไปหลายองค์นะครับแบ่งไปหลายองค์นะครับ พระตอนนี้ก็ ต้องบอกว่าพระเหลือน้อยนะครับพระเหลือน้อย ผมเก็บพระอยู่ ประมาณสักสิบกว่าองค์นะที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่องค์นะครับ ก็ถือว่าแบ่งปันนะครับแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับ แบบนี้ไม่เล่นนะครับแบบนี้ไม่เล่นนะ คลิปนี้อาจจะเกินสิบนาทีอยู่แล้วครับ <laughs> ก็ ติดตามเพจ YouTube อีกทีหนึ่งนะครับ ดูได้ครับดูลักษณะได้ครับ นี่ผ้าไม่ได้เก่านะครับผ้าไม่ได้เก่ามากไม่ใช่สายโรงงานนะครับ นี่เป็นสายเกจินะครับนี่ก็เก็บได้นะครับ ผ้าไม่ได้เก่ามากนะครับ ไม่ได้เก่ามากนั่นก็โอ้ก็หลายปีแล้วนะ ดูเนื้อผ้าก็น่าจะหลายปีแล้วนะครับ แบบนี้ก็ยังไม่ได้สะสมนะครับ ตัวผมยังไม่ได้รับไม่ได้สะสมนะครับ แต่เป็นสายอนุสรณ์ผมก็รับนะครับ เป็นสายอนุสรณ์ผมก็รับ แต่ว่าใหม่ๆยังไม่รับนะครับ ใหม่มากก็ยังไม่รับ อันนี้เส้นได้นะ เส้นได้ เส้นได้นี่ผมมีองค์ครูอยู่นะ <laughs> มาแบบธรรมดานี่ก็ ส่วนใหญ่จะผ่านเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาไล่ใส่ตลับให้อีกทีนะพี่ นี่เป็นลูกค้าเก่า เดิมนะครับ ที่เคยส่งมา ส่งมาเรื่อยครับ ส่งมาตลอด อ่ะลองดูนะครับ ลองดูนะ ยังไม่ผ่านตาผมเลยนะ ที่ผมดูเนี่ย ยังไม่มีองค์ที่จะไปให้ <laughs> เอฟ ซี ที่รอนะ ที่รอพระจากผม คนที่รอพระนะครับ ถ้าเห็นคลิปก็ทักก่อนนะครับ บางทีแล้วก็ คนที่ตั้งระบบไว้นี่ เด้งขึ้นก็เหมือนจะตั้งเตือนไว้ก่อนนะครับ ก็จะเห็นคลิปเป็นคนแรกนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสก่อนเพื่อนนะครับ ในการได้ บูชาพระองค์นั้นนะครับ อันนี้หายากครับ นี่ต้องบอกก่อนว่าหาแท้ยาก นะครับ อันนี้หาแท้ยากครับ ถ้าผ่านได้ผ่านเลยครับ เพราะว่าถ้าอย่างเราไม่ไม่ถนัดแล้วเราไปเช่านะครับ อย่างน้อยก็ห้าร้อยครับ เสียแน่ๆห้าร้อยนะครับ เนี่ยคือเป็นพระที่ สายโรงงานอย่างแท้จริงนะครับ อ่า หลวงปู่โต๊ะเนี่ย สมเด็จขาโต๊ะเนี่ย แบบเนี้ยเป็นพระเก๊ที่ประมาณ อ่า ผมตีคร่าวๆให้นะ ประมาณสัก ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านองค์ อืม อันนี้ผมตีคร่าวๆตีเล่นเฉยๆนะครับ <laughs> อาจจะไม่ถึง อาจจะถึง ผ่านได้ผ่านนะครับ ผ่านได้ผ่านดีกว่า โอกาสที่จะฟุกนะ ก็มีนะครับ โอกาสที่จะฟุกก็มี แต่ว่าก่อนที่จะฟุก ผมว่าน่าจะ หมดก่อนที่จะเจอด้วยซ้ำนะครับ คือหมดเงินก่อนที่จะเจอ อ่า ลองดู ลองดูนะครับ ลองดู แบบนี้พระล้างนะครับ นี่เจ้าของพระล้างมาแน่นอนนะครับ ไม่ดีครับ ไม่ดี อย่างนี้ไม่ดี โอ้ฟอร์มพระแบบ <laughs> ต้องบอกก่อนว่า ฟอร์มพระที่พี่ท่านมานี่ ไม่ต้องส่องแทบจะไม่ต้องส่องเลยยังไม่ได้ยังไม่ได้ลงกล้องสักองค์ครับ ยังไม่ได้ลงกล้องสักองค์เลย บอกว่าพี่เอาพระมาเทียบเปรียบเทียบสักองค์หน่อยได้ไหม ได้นะครับได้ได้ได้ เดี๋ยวเอาองค์สุดท้าย <laughs> มาเปรียบให้นะครับ โอเคนะเก้านาทีนะครับเก้านาที ใช้เวลาทำเวลาน่าจะ อ่า ถ้าเป็น TikTok ก็น่าจะตัดแล้วนะครับโอเค โอ้ยไม่มีเลยครับ สิบกว่าองค์ยังไม่เจอเลย เนี่ยพระมาหาผมเยอะมากนะเปิดพระวันหนึ่งก็โหปาไปวันละเกือบ สิบห้ากล่องแต่ว่าพระมาแต่แบบนี้ครับพระมาแต่แบบนี้นะครับ คือถ้าผมเอาไปก็ โอ้ บางบางท่านที่รอก็คือ ดูพระไม่ไม่เป็นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคนที่เอาไปให้เนี่ยคือเราไม่สบายใจนะครับ องค์ไหนที่บอกว่าเราบอกว่าไม่ไม่แท้อย่างเงี้ย คือเซียนอ่ะเขาอาจจะรับประกันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ ถ้าคนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะครับเอาแบบ สบายใจดีกว่าครับ ถ้าเราบอกว่าองค์ไหนผ่านนะครับ หรือไม่ก็ส่งไปถ้าลูกค้าไม่ชอบก็คืนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แค่นั้นเองโอ้โหหมดแล้วครับ ไม่ได้เลยนะพี่กล่องนี้ก็คือ ไม่มีองค์ไปได้นะครับอ่าขอคืนทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมาไล่ใส่ให้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่าถือว่าพอมีเวลานะครับอันนี้ก็ถือว่าพอมีเวลานะครับหลังจากที่เปิดกล่องพระของพี่ชายไปนะครับคือพระของพี่ชายแกน่ะ มาแบบว่า คือถ้าถ้าเป็นคนดูพระเป็นประมาณหนึ่งก็น่าจะพอดูออกอยู่แล้วนะครับว่า พระที่พี่เขาส่งมาเนี่ย คือยังไม่ใช่แบบที่ผมเล่นนะครับ คือผมเล่นแค่ชอบก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อหาสายโรงงานเนี่ยผมก็ดูไม่ยากนะครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับผมเปรียบเทียบองค์ที่ผม สะสมนะครับ องค์ที่ผมสะสมก็คือ ฐานแซม แต่ต้องบอกว่าฐานแซมองค์เนี้ย <coughs> เป็นพระที่บอกว่า เป็นพระยุคต้นนะครับเป็นพระยุคต้น ซึ่งต้องบอกว่า อะไรต่างๆเนี่ย ค่อนข้างจะ แปลกตาอยู่แล้วนะครับ บางคนในแทบจะไม่เคยเห็นด้วยซ้ำนะครับ นะ ฐานแค่ฐานเนี่ย หัวเรือเนี่ยพุ่งขึ้นไป สูงถึงกับฐานชั้นแรกเลยนะครับเนี่ย แล้วก็รายละเอียดนะครับรายละเอียดต่างๆลองดูนะครับ คือพระเนี่ย อันเนี้ยเป็นไขของพระนะครับก็คือ เหงื่อของเจ้าของพระ ที่ใช้นะครับส่งมานี่ก็คือเหมือนกันนะครับวางมาแบบนี้เหมือนกันนะครับตอนส่งเนี่ยวางมาเหมือนกันเลย อ่าแล้วผมก็มาแยกพระออกนะครับว่าไหนถึงยุคไม่ถึงยุคนะครับอันนี้ผมก็อยู่ก็คือผมเก็บพระก็คือผมจะมีพระอยู่พิมพ์ใหญ่ นะพิมพ์ใหญ่พิมพ์ อ่าเจดีฐานแซม อ่าฐานคู่นะครับเส้นด้ายนะครับผมก็จะมีหลักๆครบทุกพิมพ์นะครับ ผมก็เลยแบ่งพระองค์ที่ผมใช้ออกไป เพราะว่าผม ครบทุกพิมพ์แล้วประมาณนี้นะครับ ผมขอส่องให้ดูเนื้อหานิดนึงนะครับเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบนะครับว่าองค์ที่ผมใช้อยู่เนี่ย เนื้อหาที่ผมเล่นนะประมาณไหนนะครับ อันนี้คือ พระสภาพใช้นะพระสภาพใช้ เอ่อไม่ไม่ต้องแบบ โอ้โหไปตรง พิมพ์ของ ท่านอื่นๆนะครับแค่ตรงใจผมนะผมก็เช่าบูชานะครับ แบบนี้นะครับนี่นี่แบบเนี้ยหามาเถอะครับพี่ ไม่รู้ผมจะเจออีกหรือเปล่านะครับ อีกสิบปียี่สิบปีเนี่ยผมไม่รู้จะได้เจอโอกาสแบบนี้หรือเปล่านะครับ คือบางทีพระหลุดมาจากบ้านนะหลากหลายแต่ว่าจะอยู่ที่ว่ามีบุญวาสนาหรือเปล่านะครับ บางที ลูกค้านะครับส่งพระไปให้เซียน แต่เซียนอ่ะไม่รู้ว่าอ่านหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าดูหรือเปล่านะเปิด อัตโนมัติว่าอ่านแต่ว่าไม่รู้ว่าได้ดูของเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับว่าพระองค์ที่องค์พวกนี้ดีดีหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วผมก็อยากจะทำคลิปทุกกล่องนะครับว่าจะได้แบบเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางของแต่ละท่านนะครับในการสะสมเล่นหานะครับ ก็นี้ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับพระสายโรงงานนะครับถ้ามองวางเทียบกันนะครับ ก็จะต่างกันนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ